อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลชิมน้ำโชว์พร้อมแจกจ่ายสื่อมวลชนทดลองดื่มพร้อมเร่งเจาะอีก3บ่อทำโครงการหาน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรให้ชาวบ้านในพื้นที่นายศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าจากการที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สำรวจและเจาะพบแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน3แห่งโดยบ่อน้ำบาดาล2แห่งที่เจาะพบน้ำบาดาลพุ่งขึ้นมาเป็นน้ำพุสูงราว 2-3 เมตรมีรสชาติคล้ายน้ำโซดาสามารถใช้ดื่มกินได้สร้างความฮือฮาให้แก่ชาวบ้านและผู้พบเห็นนั้นขณะนี้ผลการตรวจสอบและวิเคราะห์น้ำบาดาลออกมาแล้วปรากฏว่าบ่อน้ำบาดาลที่บ้านทุ่งคูณบ่อที่1และบ่อที่2น้ำบาดาลมีไบคาร์บอเนตสูง 2,420 มิลลิกรัมต่อลิตรและ 1,870 มิลลิกรัมต่อลิตรฟลูออไรด์สูงเล็กน้อย 1.4 มิลลิกรัมต่อลิตรและ 1.1 มิลลิกรัมต่อลิตรและมีเหล็กสูง 10 มิลลิกรัมต่อลิตรและ 28 มิลลิกรัมต่อลิตร
เรื่องระบบน้ำนะครับที่เราจะไปดูแลประชาชนในอำเภอห้วยกระเจาก็จะดำเนินการต่อครับซึ่งเรารอเจาะบ่อเพิ่มอีก3บ่อนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาคำนวณว่า6บ่อที่เราเจาะได้เนี่ยเราสามารถสูบน้ำได้ชั่วโมงละเท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็จะสร้างระบบกระจายน้ำเพื่อให้ประชาชนในอำเภอห้วยกระเจาได้ใช้ประโยชน์คือน้ำเพื่อการเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภคเรื่องน้ำที่ค้นพบเนี่ยมีสารละลายมีแร่ธาตุหลายตัวบางตัวเนี่ยมีปริมาณที่เกินอย่างเช่นเหล็กมีไบคาร์บอเนตซึ่งเกินแล้วก็มีแร่ธาตุตัวอื่นอีกถ้าจะดื่มเนี่ยควรจะแยกสารละลายบางตัวออกเสียก่อนนะครับซึ่งคุณภาพน้ำกับน้ำแร่ที่เรามาตรวจหลายชนิดปรากฏว่าน้ำบริเวณแห่งนี้นะครับมีแร่ธาตุสูงเสียกว่าน้ำที่มีจำหน่ายในท้องตลาดอีก
ทั้งนี้อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกล่าวว่าเป็นความโชคดีที่น้ำบาดาลจากแหล่งน้ำบาดาลห้วยกระเจาไม่มีสารพิษหรือสารปนเปื้อนร้ายแรงและจากการตรวจสอบปริมาณน้ำบาดาลทั้งสองบ่อคาดว่าจะสามารถพัฒนาน้ำขึ้นมาใช้ได้ไม่น้อยกว่า 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือไม่น้อยกว่า 500,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีจากนั้นได้ให้นักวิทยาศาสตร์ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทดลองกรองน้ำบาดาลจากบ่อน้ำบาดาลที่เก็บมาจากพื้นที่ซึ่งมีสีเหลืองขุ่นเพื่อกรองเอาสารละลายเหล็กออกโดยอธิบดีได้ทดลองดื่มให้ดูพร้อมผู้สื่อข่าวได้ทดลองดื่มน้ำที่ผ่านการกรองแล้วน้ำดังกล่าวมีความใสสะอาดขึ้นแต่ยังคงรสหวานและไม่มีกลิ่นสนิมเหล็กแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามอธิบดีได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเป้าหมายตามภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลคือการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งท้ายที่สุดพื้นที่ห้วยกระเจากรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะทำโครงการศึกษาสำรวจและพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนเพื่อพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาให้ประชาชนได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตร